สามคู่วัดใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นนะครับรบกวนฝากกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้ไว้ด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดกันด้วยนะครับและหากใครอยากเข้าบ้านใหญ่บ้านเขียวที่มีกิจกรรมเพียบเต็มไปหมดแถมกูรูตัวเทพก็อยู่ในนั้นนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ช่องหนวดล่อเป้าครับเข้าไปจอยกันได้นะครับพี่น้องเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับแทรบซอนสปอร์ครับเจอกับราปิดเวียนนาในเวลาเที่ยงคืนครับโดยผลงานของทั้งสองทีมต้องบอกเลยครับผลงานดีเอามากครับเริ่มจากแทรบซอนสปอร์ครับทีมจากตุรกีผลงานห้านัดหลังสุดของเขานะครับรวมทุกรายการชนะห้าเกมติดมาแล้วนะครับส่วนราปิดเวียนนาครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับถือว่าผลงานทั้งสองทีมนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับตลอดห้านัดที่ผ่านมาโดยวันนี้ครับทางด้านแทรบซอนสปอร์และราปิดเวียนนาจะมาในแผนเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับแทรบซอนสปอร์เนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนนักเตะหลายรายครับแต่มีไม่มากครับที่เป็นนักเตะสำคัญชุดนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ครับเพราะฉะนั้นผลงานไม่ออกมาดีแบบนี้แน่นอนครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างราปิดเวียนนาครับผลงานแก่งพอตัวครับและทัวร์ครั้งนี้เดินทางมาไกลแถมเจอเจ้าบ้านที่ฟอร์มแรงอย่างแทรบซอนสปอร์ครับลุงมองว่าคู่นี้อาจจะสูสีดูดีกันเลยก็ได้นะครับผลของคู่นี้อาจจะออกมาแบบเฉือนๆครับแต่ลุงให้ความเป็นเจ้าบ้านแล้วกันของแทรบซอนสปอร์ครับน่าเชียร์กว่าครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สองครับพานาธิไนกอสเจอกับอาแจกครับในเวลาตีหนึ่งครับโดยผลงานของพานาธิไนกอสครับผลงานห้านัดที่ผ่านมาของเขาชนะสี่แพ้หนึ่งครับและชนะมาสี่เกมติดแล้วนะครับส่วนทางด้านอาแจกครับถือว่าผลงานกำลังขึ้นหม้อครับผลงานดีเอามากครับอาแจกนี่ชนะมาห้าเกมติดแล้วครับโดยนี้ครับทางด้านพานาธิไนกอสครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับโดยสามตัวรุกของเขาน่าจะเป็นอัสปลาสสปอล่าครับกับเบร์นาร์ดและก็เซบาสเตียนปาลาซิออสครับส่วนทางด้านอาเจครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับหน้าเป้าของเขาจะเป็นไบรอันบล็อบบี้ฮะโดยวันนี้ในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับเจ้าถิ่นพานาธิไนกอสเนี่ยถือว่าผลงานค่อนข้างใช้ได้ครับถ้าไม่นับเกมไม่แพ้เพราะว่าตอนนี้ชนะมาสี่เกมติดแล้วครับทางด้านอาเจน่าจะดีโดยชื่อชั้นข่มทางด้านพานาธิไนกอสอยู่แล้วครับและผลงานของอาเจกก็ค่อนข้างดีด้วยครับและวันนี้เจอกันเนี่ยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับและวันนี้เจอกันครั้งแรกลุงเลยมองว่าคู่นี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่สู้กันได้อย่างสูสีแต่ลุงให้ความเป็นเจ้าบ้านความคุ้นเคยสภาพอากาศความคุ้นเคยของสนามลุงให้ทางพานาธิไนกอสครับเฉือนชนะไปได้ครับพี่น้องต่อกันที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามครับปาร์ติซานเบลเกตเจอกับลูกาโน่ครับในเวลาตีสองครึ่งครับโดยผลงานห้านัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมต้องบอกเลยครับเหมือนกันอย่างกระแก่ครับชนะสามแพ้สองเช่นเดียวกับลูกาโน่ครับชนะสามแพ้สองครับโดยปาร์ติซานเบลเกตเนี่ยจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นดอเดโยวานโนวิชครับจะเป็นหน้าเป้าส่วนทางด้านลูกาโน่ครับจะมาในแผนเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผลงานเหมือนกันแล้วยังมาในแผนเดียวกันนะฮะโดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นคาสเปอร์ปิลาบิสโก้ครับโดยวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงครับ ทั้งสองทีมเนี่ยต่างตกรอบแชมเปี้ยนลีกมาในรอบคัดเลือกครับและต้องมาเจอกันเองในรอบคัดเลือกของยูโรป้าครับเพื่อหาทีมเข้าสู่รอบต่อไปมองภาพรวมเนี่ยถือว่าเหมือนกันเลยสู้กันได้อย่างสูสีแน่นอนครับสำหรับวันนี้เพราะฉะนั้นสามคู่ที่ลุงเลือกมารวมถึงคู่นี้นะ สูสีกันทั้งนั้นครับส่วนปาริซานเบลเกตผลงานดูดีครับแต่ทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันครับและวันนี้จะต้องมาเจอกันเองนะฮะลุงเลยมองว่า คู่นี้น่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีและผลออกมาจะออกมาแบบเฉือนๆครับลุงเลยมองไปที่ลูกาโน่ทีมเยือนครับน่าจะเฉือนชนะไปได้ครับพี่น้องก็จบลงไปกับสามคู่ประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรือกิจกรรมดีๆกิจกรรมเพียบๆนะฮะและบอลสดที่ทุกคนชื่นชอบที่เขาว่าแม่นเนี่ยแม่นจริงหรือเปล่าที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับไปลองพิสูจน์กันได้นะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณและเจอกันใหม่คลิปหน้าปุ้ย